สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผู้ตังได้มาทดสอบพิณนะครับ เป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ4สาย 24 เฟตนะครับเนาะสเปคไม้คร่าวๆครับ คอนะครับกับฟิงเกอร์บอร์ดนี่เป็นไม้ชิงชันนะครับไม้ ข้างนะครับไม้หลังเป็นไม้พยุงครับ ส่วน ไม้หน้าตัวนี้เป็นไม้บักมี่นะครับเนาะหย่องกับเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกขางัว อันนี้นะครับเป็นเสียงโปร่งนะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอมเบิ้งนะครับ นะครับอันนี้นะครับเป็นเสียง ไฟฟ้านะครับกับเป็นเสียงตัวโปร่งนะครับเนาะ วอลลุ่มกับโทนก็จะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้นะครับปิดวอลลุ่มแล้วนะครับเปิดมาไหม อันนี้โทนครับจะปรับโทนนิดนึง แหลมครับอันนี้ก็คือปิดโทนก็จะเป็นเสียงทุ้มนะครับ ประมาณนี้ ฝากไว้นะครับเนาะผู้ใดสนจิตสนใจพิณนะครับอยากได้พิณไปดีดไปโชว์หรือว่าอย่างใดนะครับไปหัดเล่นก็ว่าไปนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ที่080นะครับ749 5232นะครับเนาะทักทายมาเป่ามาคุยกันได้นะครับเนาะ ฝากไว้นำแน่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่กด Subscribe ให้พร้อมนะครับเนาะอ้าวสุดท้ายฝากไว้จักหน้อยครับผมแต่ว่าผู้ตังกระดีดบ่เก่งดอกดีดบ่เป็นนะครับมันหลายโพดมันหลายสายหลายเพจโพดนะครับเนาะ สวัสดีครับ